สวัสดีค่ะ มาชี้เป้า Toyota เอ็กซิเออร์ นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี เก้าเจ็ด มี Airbag มี เอ บี เอส เป็นรถสวยๆ เดิมๆ ค่ะ ไม่เคยแก๊สนะคะ สีสันสวยเดิมๆ บางๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ พร้อมใช้งานกันได้เลย ภาษีพรบขาด หนึ่ง ปีนะคะ รถบ้านพร้อมใช้ค่ะ ซื้อไปใช้งานกันได้ยาวๆนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์วิ่งทางไกลได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำ และได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เปลี่ยนยางให้แล้วค่ะทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ดอกหนาๆเต็มๆ วิ่งทางไกลทางไกลไปกันได้สบาย ราคารถยนต์คันนี้นะคะ เปิดมาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ รถอยู่โคราชค่ะ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งด้วยนะคะ สนใจติดต่อผู้ขายได้เลย ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ